สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับในเกม Happy คนเลี้ยงหมูนะครับก็ วันนี้ก็รู้สึกว่า ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วเพราะว่าช่วงนี้ยุ่งๆเนาะแล้วก็เกมมันยังไม่ค่อยมีตัวอะไรอัปเดตขึ้นมาใหม่ก็เล่นไปก่อนพลางๆไปก่อนนะครับก็ ก่อนอื่นจะไปฟังเนื้อหาเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ช่วยกันสนับสนุนช่องผมนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแค่นี้ก็เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปมากๆแล้วนะครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเรามาพูดกันก่อนเลยดีกว่าว่าสำหรับผู้เล่นใหม่แบบใหม่มากเลยเพิ่งเริ่มเล่นเนี่ย1วันควรจะทำอะไรบ้าง สิ่งที่ควรทำอย่างแรกเลยนะครับเมื่อทุกคนตื่นมาเลยคือให้อาหารน้องหมู ต้องบอกก่อนเลยว่าคือการให้อาหารน้องหมูเนี่ย เพราะว่าอะไรเพราะว่า ทุก6ชั่วโมงเนี่ยถ้าเราไม่ให้อาหารน้องหมูเนี่ยหรือหมูหิวเกิน6ชั่วโมงขึ้นไปแล้วเนี่ยเพื่อนอาจจะมาขโมยหมูของเราได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องมาให้บ่อยๆแล้วก็อาหารน้องหมูนะครับที่มันเพิ่มน้ำหนักเนี่ยอันนี้มันบอกว่าบวก6ใช่ไหมครับบวก6เนี่ยหมายความว่า4ชั่วโมงเนี้ยน้องหมูจะได้น้ำหนักเพิ่มขึ้นมา6กิโลนะครับมันจะไม่ใช่เหมือนตอนเซิร์ฟ beta ที่ว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นมา ชั่วโมงละ6กิโลอันนี้คือแค่4ชั่วโมง6กิโล เรามาพบปัญหาเนี้ยตอนที่มีหลายๆคนถามเข้ามาว่าพี่ครับทำไมให้อาหารไปแล้วว่ายังไม่ครบ4ชั่วโมงเลยอะทำไมน้ำหนักมันแบบบวกเหลือ 0.1 0.2 เนี่ยแสดงว่าน้องหมูใกล้ถึงเวลาทานข้าวแล้วได้ถึงเวลากินข้าวแล้วเพราะฉะนั้นน้ำหนักที่อยู่ใน6กิโลเนี่ยมันก็เลยเหลือน้อยเพราะฉะนั้นเราต้องมาเติมอาหารให้น้องนะครับแล้วก็ให้น้ำนะครับเพราะว่าน้องหิวน้ำบ่อยมาก ต่อมาสิ่งที่ควรทำต่อมาก็คือ การอาบน้ำน้องนะครับการอาบน้ำน้องเนี่ยช่วยอะไร1คือช่วยทำให้หมูไม่ติดโรค พอหมูไม่ติดโรคเนี่ยมันก็ทำให้หมูเราเนี่ย แข็งแรงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าหมูติดโรคมันก็ทำให้หมูเราเนี่ยน้ำหนักตัวลดลงเอาไปแปรรูปก็ไม่ได้ราคาแล้วก็เอาไปขายก็ไม่ได้ราคาและที่สำคัญคือเสี่ยงโดนขโมยด้วยนะครับเพราะว่า บางคนเนี่ยหมูติดโรคแล้วเจอเพื่อนมาวางยาถ่ายอีกก็จะทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็จะทำให้ หมูของเราเนี่ยโดนขโมยได้ง่ายขึ้นต่อมาควรทำอะไรอีกอย่างต่อมาก็คือการแปรรูปหมูนะครับว่า เพราะว่าการแปรรูปหมูเนี่ยจะทำให้เราได้เงินเยอะถามว่าเลือกหมูยังไงแปรรูปยังไงเราดูจากหมูที่น้ำหนักเยอะๆนะครับอย่างเนี้ยน้ำหนัก74ของเราอะส่วนตัวเรานะในความคิดส่วนตัวเราอะเราจะพยายามขุนให้ได้100กิโลขึ้นไปอะแล้วก็มาแปรรูปเพราะว่าแปรรูปแบบมันจะขึ้นบอกเลยเห็นไหมว่า29ต่อกิโลคือยิ่งน้ำหนักเยอะเงินที่ได้ในการแปรรูปก็จะยิ่งเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ การแปรรูปเนี่ยก็จะทำให้เราได้ ไม่ใช่ได้เพชรสิได้ค่าประสบการณ์นะครับแล้วก็ทำให้เรา level up เร็วขึ้นถามว่า level up เร็วขึ้นดียังไงเราสามารถมาซื้อหมู พ่อพันธุ์ดีๆแม่พันธุ์ดีๆได้นะครับก็คือจะอยู่ช่วงนี้เนี่ยช่วงเลเวล30เนี่ยจะเป็นหมูพื้นหลังฟ้าหมดเลยก็จะมีหมูฟักทองผีหมูฟักทองผีขนตางอนขนตางอน หมูแวมไพร์หมูโจรสาวหมูโจรเจ้าเล่ห์หมูกากอยหมูชนเผ่าหญิงหมูชนเผ่าชายนะครับก็จะมาซื้อได้ ในช่วงเลเวล30นะครับ ต่อมาสำหรับผู้เล่นใหม่จริงๆเลยที่เข้ามาแล้วเนี่ยเราถามว่าแนะนำให้เราไม่ใช่ถามต้องพูดยังไงดี ถามว่าเราแนะนำให้ผสมพันธุ์หมูไหมเราไม่แนะนำให้ผสมนะเพราะว่า1คือมันต้องใช้เงิน คุณเลเวลน้อยเนี่ยพอเราใช้เงินผสมพันธุ์หมูเนี่ยยิ่งหมูเกรดแพงๆเดี๋ยวให้ดูเลย หมูแบบพื้นหลังแบบพื้นหลังไม่ใช่พื้นหลังเขียนนะครับพื้นหลังแดงเห็นปะ40,000 30,000 40,000 50,000อย่างเงี้ยคือมันใช้เยอะมากเพราะฉะนั้นน่ะมันไม่คุ้มคือสมมติว่าใช้ไปแล้วเราไม่มียาเร่งคลอดระดับต่ำที่ใช้2ครั้งแล้ว2ทีอ่ะเดี๋ยวให้ดูอันไหน อยู่นี่ คือถ้าเราใช้ครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะลด เขาเรียกว่าอะไรนะอันเนี้ยมันจะลดเวลาลงครึ่งหนึ่งถ้าเราใช้2ครั้งอ่ะหมูมันจะคลอดเลยถ้าเราไม่ ผสมพันธุ์ไปแล้วเราไม่มีเงินซื้อของตัวไอ้น้ำยาตัวนี้มาใช้เนี่ยพอหมูคลอดมาบางทีเราไม่รู้เนาะเราอยู่ข้างนอกหมูก็จะโดนขโมยได้ เวลาเราได้เพชรมาเนี่ยเราแนะนำว่าให้เก็บเพชรไว้ก่อนอย่าเพิ่งมาซื้อพวกไอเทมพวกนี้เลยดีกว่าเพราะว่า ยกเว้นยารักษาโรคนะถ้าเกิดว่าหมูติดโรคก็ค่อยซื้อเนาะเพราะว่า ในช่วงเลเวลแรกๆอ่ะหาเงินสำคัญกว่ากับการอัพเลเวลแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ยาปรับยีนเราไม่แนะนำให้ไปซื้อนะเราให้แนะนำมาเล่นกงล้อสุ่มโชค ถามว่าทำไมหนึ่งคือมันใช้เพชรน้อยเนี่ยครั้งแรกต่อวันมันจะฟรีใช้เพชรน้อยแล้วก็มีโอกาสได้น้ำยาปรับยีนแล้วก็มีโอกาสได้ หมูหูกระต่ายด้วยถามว่าน้ำยาปรับยีนมัน80ใช่ป่ะมันมาเล่นอันเนี้ยได้ต้องแบบเป็น10รอบอ่ะเพราะฉะนั้นไปเล่นวงล้อดีกว่ามีโอกาสได้ต่อมาภารกิจนะทุกคนเราอยากให้แนะนำว่าเพื่อนๆควรทำภารกิจรายวันนะก็คือเนี่ย ใช้ยาเร่งโต2ครั้งเก็บเหรียญที่ตกแต่ภารกิจแต่ละวันไม่เหมือนกันนะอย่างเมื่อวานของเราอะไอใช้เก็บเหรียญที่ตกอะมันเปลี่ยนเป็นให้ไปเยี่ยมชมฟาร์มเพื่อนแล้วก็ไอผู้ทำลายล้างเนี่ยมันก็ไม่มีเพราะฉะนั้นอะภารกิจแต่ละวันจะไม่เหมือนกันก็เลือกทำละกันเพราะว่าเกมนี้มันเราก็เล่นกับเพื่อนเนาะเราก็ไม่อยากไปวางยาเพื่อนแต่ถ้าเกิดว่า ไม่เป็นไรเพื่อนเข้าใจก็เต็มที่เลยวางยาเลยพอทำภารกิจครบเนี่ยเราก็จะได้เพชรมา60เนี่ยเราก็จะทำให้ได้เพชรสะสมไปเรื่อยๆแล้วก็เนี่ยครับเวลาเราเก็บเหรียญเรียบเนี่ยมันก็จะได้นะครับภารกิจแล้วก็เวลาเราผสมพันธุ์หมูหรือว่าอัพคอกหรือว่าการขุนหมูให้อาหารหมูเนี่ยเราก็จะทำให้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะทำให้ภารกิจสำเร็จเราก็จะได้เพชรได้เงินได้ไอเทมมาใช้ในเกมนี้นะครับ ก็ต่อมานะครับว่าเวลาเรา level up เร็วๆเนี่ย เราแนะนำว่าให้ทุกคนมาอัพคอกก่อนนะ อย่างของเรามันเป็นคอกเลเวล2แหละคือจะทำให้เราเก็บหมูได้มากขึ้นแล้วก็ค่อยมาอัพเป็นโรงงานแปรรูปเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถ ซื้อของเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่ซื้อของสิขายของดีๆให้กับ ตัวเกมแล้วก็ได้เงินเยอะขึ้นด้วย แล้วก็เทคนิคอย่างหนึ่งที่เราแนะนำก็คือตอนเริ่มเกมมาอยากให้ทุกคนซื้อหมูตัวผู้ให้หมดเลยนะอย่าเพิ่งซื้อหมูตัวเมียมาเพราะว่า ถามว่าทำไมเพราะว่าหนึ่งเราไม่เน้นผสมพันธุ์เนาะเราเน้นแปรรูปเน้นขายเพราะฉะนั้นหมูตัวผู้เนี่ยนอกจากจะแปรรูปขายได้แล้วเนี่ยเวลาเพื่อนมากดผสมพันธุ์กับเราเนี่ย เราก็จะได้เงินตรงนั้นมาด้วย เพราะฉะนั้นแนะนำนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาเป็นคลิปสั้นๆ เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าพูดตกหล่นพูดเร็วไปหรือว่าพูดตรงไหนผิดพลาดไปก็ช่วยกันคอมเมนต์บอกได้นะครับ เพื่อจะได้นำมาปรับปรุงช่อง YouTube ของผมให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย